สวัสดีครับผมเต้เซนไฟเยอร์นะฮะตอนนี้ผมก็อยู่ในเกม Minecraft ในเซิร์ฟ mc-16.net นะครับตอนนี้ผมอยู่กับใครครับ
ผมจากผมศิลป์ผมศิลป์จากไหน
แน่ จากช่อง The Butter นะครับ <laughs> แน่
ใช่ จากช่องศิลป์หล่อด้วย
แน่จัดไป
<laughs> มีทั้งสองช่อง
โอ้มีเพลงให้ฟังด้วยจัดไป
ไปเรา ใช่กังนัมสไตล์
<laughs>
<laughs> ไปเราไปเล่นไลนิ่งกันดีกว่าคุณเต้
ได้ครับ
ผมว่าวันนี้เราต้อง บ้านมันเนี่ย
Lightning นี่
บ้านมันยังไม่เติมเต็มเท่าไหร่นะมันยังมีอะไรที่ยังไม่ครบถ้วนคุณเต้บ้านคุณเต้เนี่ย
อืมใช่แล้ว
ตรงเนี้ ยฝั่งเนี้ยผมจำได้
อ๋อตรงนี้ใช่ไหมมันเป็นโล่งๆใช่ไหมครับนะจำได้
ใช่ ที่จริงมันมีอะไรใช่ไหมคุณเต้ตรงเนี้ย
ใช่ใช่มันมีโรงจอดรถนั่นเองนะครับนะ
อ๋อใช่ผมไปบ่อยครับบ้านคุณเต้บ้านพี่เต้เนี่ยน้องๆพี่ไปบ่อยมากบ้านพี่เต้เพราะว่า
<laughs>
นะ
นะ
<laughs> นึกคิดไม่ออกไปสร้างเลยสร้างเลยลงจอดรถ
เรา เราก็จะสร้างโรงจอดรถแล้วก็ใส่รถเข้าไปนะครับให้มันสมจริงยิ่งขึ้นที่จริงผมคิดว่าเสร็จแล้วนะแต่ว่ายังไม่เสร็จครับนะก็เหลือโรงจอดรถนะ
ใช่ ลืม ใช่
จะไป เดี๋ยวดูเสีย
คุณเต้ผมขอกินแตงโมลูกนะ เดี๋ยว
<laughs> ได้สิ
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวขอกินแตงโมลูกหนึ่ง <laughs>
เออเป็นตัวเสียบเนาะ
เดี๋ยวรอหลอดอาหารรถเดี๋ยวผมกิน <laughs> เอามาลูกแล้วอ่ะ
เออ
อ่ะสร้างยังไงดีบล็อกอะไรดีฮะ
เออเอาเป็นบล็อกอะไรดีว่าโรงรถ
บล็อกอะไรดี
หลังคาเป็นสีขาวก็ได้ครับ
ทาสีขาว
โรงรถโรงรถ
น่าจะได้นะ
ใช่ใช่เดี๋ยวผมจะทำหลังคาครับจะไป
ไปฮะ
คุณสินสร้างรถเลยก็ได้นะใช่ไหม
แล้วเดี๋ยวเรา เออใช่เดี๋ยวผมสร้างรถดีกว่า ได้ทำลงรถไปเนาะเดี๋ยวมีเสาด้วยนะโอเคฮะ
ใช่ใช่เสาใช้เป็นเหมือนบ้านเลยครับ
เอารถ เอาอะไรคุณเต้ลัมโบหรือเฟอร์เรอรี่หรือเอาอะไรฮะ
อ๋อต้องแลมโบแล้วครับจังหวะนี้
อ๋อหรือโตโยต้าก่อนดีคุณเต้
เดี๋ยวโตโยต้า โตโยต้าก็ได้ครับ
<laughs> โตโยต้าโตโยต้าจัดไป โตโยต้าสร้างไงวะเนี่ย
เออ งานก็จะต่อไปเรื่อยๆนะครับผม
ต้าเหรอ น้องๆคนไหนที่สร้างรถเก่งๆมาสร้างให้พี่หน่อยนะครับ
<laughs>
<laughs>
ใช่แล้ว
มีบ้านไหนมีรถมาไปก๊อปเขาก่อน
<laughs>
<laughs> ไม่ได้ซื้อมาอยู่อาศัย
อยู่ไหนวะครับทำนา
นี่คุณเต้อยู่ไหน
โอ้โห
ไปดูจะไปดูใช่ไหม
โอ้โห เจอแล้วเจอแล้ว โอ้โหไอ้น้อง
<laughs> คือเป็นนาเลยอ่ะ
โอ้โห what the fuck
สวยนะคุณเต้ ดูร่มรื่นเอ้ย
ใช่ใช่ใช่
ฟาร์มแครอทคุณเต้ มันคือฟาร์มแครอทฮะ
ใช่แล้ว โอ้แครอทนึกว่าปลูกข้าวนะครับ
ดูดิ เอ้ยผมไม่รู้ปลูกข้าวเว้ยไม่แครอทอ่ะสวยนะ
โอ้บ้านหลังนี้ก็ทำสวยนะแบบ
เนี่ย โอ้ผมว่ามันโอ้โหแครอทเต็มกล่องเต็มหีบเลย โอ้โห
เป็นลาน
เปิดดูได้อะโอ้โห
นะครับบ้านหลังนี้มันผมรู้สึกว่ามันเหมือนอยู่ในผับจีนะ
เอาไปขายที่ไหน
<laughs> บ้านในเมืองทะเลทรายอะครับ
เฮ้ย ไอ้นั่นนะไอ้นั่นน่ะไอ้บ้านเศรษฐีอ่ะ
เออบ้านเศรษฐีนะครับเออ โอ้โห
อ๋อเอ้ยคล้ายๆอยู่ชั้นสองชั้นสองตอนนี้แล้วก็คนลงมาเยอะนะ
คนลงเยอะๆ
<laughs> เออ
<laughs> ผมข้องใจตรงคนลงเยอะๆเนี่ยนะครับ
ลงมา แป๊บเดียวแตกเลย
ลงทีไรแตกทุกที
<laughs> ยางนี่ต้องใช้เป็นสีดำเนาะ
ยังต้องใช้เป็นแตงโมเลยครับคุณสินครับ
โอ้ยางเป็นแตงโมเลยเหรอ
<laughs> ใช่แล้ว
โอ้ยางสีดำแล้วเหยียบแตงโมดีไหมคุณเต้
อ๋ออ๋อได้ได้
<laughs>
นี่
โอ้ ไม่มีคนโยนของมาให้ เดี๋ยว
สร้างบ้านไปเลยจังหวะนี้ครับเพื่อนๆ อ๋อจัดว่าเช้าได้แล้ว เอาอย่างไงนะมันแล้วมันก็ต้องมีโอ่งนะครับมีโอ่งใช่ ปับปับ เออจัดไป
โอเคฮะ
โอเค
แต่อันโอเคจัดไปฮะเดี๋ยวเรามาทำ
เพื่อนโยนอะไรให้วะเนี่ย
รถ อะไรนะครับคุณเต้
เดี๋ยวเพื่อนเขาโยนอะไรให้ผมวะ
ไม่รู้เหมือนกันฮะน่าจะชอบโยนของให้
อ๋อมันเป็นโปรเทคครับ
<laughs> โอ้ เรามี home zone แล้วเพื่อน
เนี่ย home zone เลยเพื่อนขอบใจหลายๆผมก็จะทำเป็นโอ่ง
<laughs> รถคุณเต้สีอะไรนะฮะ
รถสีขาวครับ
สีขาวสีบอล
มันเป็นสีเทาๆออกมันเป็นสีออกขาวๆครับสีเทาๆ
สีบอลใช่ไหมคุณเต้
อ่ะสีบอลนะ
ขาวขุ่นๆหรือเปล่า
ใช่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 
<laughs> คุ้น
ขาวขาวคุณนี่ผมคิดเลยนะครับ
ๆคิดว่าอะไรฮะ
<laughs> แล้วก็เร็วๆนี้นะครับก็คุณสินนะก็จะมาถ่ายคลิปแทนผมนะครับผมก็ต้องผมขอให้คุณสินช่วยนะครับน้องๆก็อย่าไปว่าคุณสินนะว่าแบบอยากมาถ่ายก็มาถ่ายอะไรแบบนี้นะครับก็ผมขอร้องให้คุณสินมาช่วยถ่ายนะครับเพราะว่าผมก็มีธุระเนาะมีธุระมีงานยุ่งหลายอย่างเลยนะครับ
อืมใช่ <laughs> จะไม่ว่างอะไรอย่างงี้ผมเข้าใจฮะเพราะว่าบางทีเวลาอัดคลิปด้วยกันวันเนี้ยบางทีคุณเต้ก็ไม่ว่างเหมือนกันใช่
ครับผมก็เลยต้องขอร้องให้คุณสินช่วยนะครับผม
ก็เลยให้ผมมา ยินดีเลยครับ
จัดไปครับจัดไป
ได้เดี๋ยวผมมาช่วยครับผม
โอเค
สร้างรถ
โอ้ผมจะทำยังไงดีวะ
ผมเอาสองประตูแล้วกันนะคุณเต้
ครับจัดไปครับ
อาจจะไม่สวยเท่าไหร่นะ <laughs>
ได้หมดได้หมดผมได้หมดเลย โอ้โอ่งใหญ่ไปบอลนอกเนี่ย ขุดตรงนี้ออก
นี่มันใช้รถใช่ไหมน่าจะใช่นะ โอเค
โอ่งผมก็ใหญ่เกิน อ่ะ แล้วก็อย่างเดี๋ยวไปตักน้ำมาใส่โอ่งแป๊บนะครับทุกคนครับ ปับ
มันเหมือนรถไหมเนี่ยคุณเต้ผมว่ามันเหมือน10 ล้อมากกว่าว่ะ
เฮ้ยเฮ้ยใช้ได้ผมว่าก็สร้างสวยกว่าผมอะ
<laughs> เฮ้ยอย่างนั้นเลยเหรอ
<laughs> เออใช่ คุณสินก็
ผมเอาอะไรดีวะ
ผมบอกเลยนะว่าคุณสินแบบเล่นเกมเก่งมากนะครับไม่ว่าจะเป็น PUBG หรือ
โอ้
Minecraft นี่สุดยอดเลยนะครับ
ใครๆก็พูดอย่างเงี้ยครับผม <laughs> ไม่มีผมไม่เคยถ่อมตัว
<laughs>
<laughs> ขอบคุณครับ
น่าก็นะครับน้องๆก็รอดูความโหดของคุณสินได้เลยนะ
อ่า
ก็จะมา
เดี๋ยวพี่จะมาโชว์โหดให้ดูนะน้อง
ใช่แล้วคุณสินก็จะมาถ่ายคลิปแทนผมนะครับในเร็วๆนี้
ๆได้เลยครับผมยินดีช่วยฮะ เข้าใจฮะคุณเต้ไม่ว่างจริงๆแหละมีงานภารกิจเยอะครับ
จัดไป ใช่ครับ
มาช่วย
ทำไมโอ่งผมได้อันเดียววะครับ
ประตู
<laughs> โอ่งได้อันเดียว
โอ่งอะไรคุณเต้โอ้โหโอ่งเบลเลอร์เลยคุณเต้
เดี๋ยวนะ โอ่งมันใหญ่เกิน
<laughs> เอาโอ่งอันเดียวก็ได้คุณเต้เหลือโอ่งอันเดียว
โอ่งอันเดียวนะโอเคตอนนี้ลงรถแล้วก็รถของเราก็ถูกสร้างขึ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะแล้วที่สำคัญนะครับเรามาเหยียบแตงโมนะครับในวันนี้
นี่คือรถเวียดแองโมนะครับผม
<laughs> ใช่ไหม <laughs> รถเวียแตงโม
<laughs> จัดไป
รถเวียแตงโมใน
สร้าง
Minecraft นะครับ โอ้โหผมอยากให้มันเหยียบจริงๆเลยนะฮะให้ตายเถอะ
<laughs> ใช่แกกำลังจะเหยียบแล้วโอเคแตงโมวางนะ
โอ้โหบรรทุกแตงโมครับจังหวะนี้ อ๋อ ขายแตงโมเลยทีเดียวนะครับ
<laughs> แตงโมแล้วจ้า
<laughs> เฮ้ยสวยสวยผมว่าสวย
นี่นี่นี่ ผมว่าถ้าใส่ลองใส่น้ำดูนะถ้าไม่สวยถ้าไม่ work ค่อยเอาออกโอ้ยมันพังหมดเลย
โอ้เด้งเลยนะครับ
ถ้าใส่น้ำพังหมดเลย เราใส่น้ำไม่ได้นะ
แตงโมนี่ไหลไปกับน้ำเลยนะครับเพราะฉะนั้นเราก็จะ
watermelon
ใส่เข้าไปแบบเพียวๆแบบนี้
<laughs> นี่แหละ นี่
ก็สวยนะครับสวยดีจังหวะนี้
เป็นเพราะผมสร้างนะครับคุณเต้
<laughs> ใช่แล้ว
นี่โอ้ เอาใส่เข้าไปแตงโม
กำลังบรรทุกแตงโมนะครับจังหวะนี้
นี่ มันทุกเต็มกระบะเลยฮะ
โอ้สวยสวย
เราจะมาขายแตงโมกันนี่คุณเต้ ผมว่า
น่า
น่าจะดีอยู่นะบรรทุกแตงโม
เยี่ยมเลยนะครับ
โอเค <laughs> โอเคเฮ้ย แต่มันขับไม่ได้นะ
นะครับไม่น่าถ้าขับได้นี่แจ่มเลยจริง
<laughs> ใช่ ลงรถมีเท่านี้ใช่ไหมคุณเต้ไม่มีแบบที่ปิดตรงนี้ใช่ไหมฮะ
ๆไม่มีเลยครับ
ผมว่าทำเพิ่มไหมแบบเผื่ออนาคตเรามีต่อเติมอะไรเงี้ยคุณเต้
ได้นะได้นะ
ให้ลงรถแบบเทพๆอะไรเงี้ยผมว่าไหนๆมาต่อเติมลงรถกันหน่อยดีกว่า
จัดแล้ว
อ่ะนิดนึง
คุณสิงห์คิดว่าจะจัดยังไงดีครับจัดเลย
เป็นกระจกไหมคุณเต้เพราะอีกหน่อยเดี๋ยวเราจะเอา Lamborghini มาจอดแทนกระบะจัดไป
อ๋อ ได้นะได้ได้ได้
<laughs> ได้เลย
เออ
เราต้องอัปเกรดรถ นี่ไป
สวยสวยให้สวัสดีเพื่อน
จอดโชว์ นี่ อึ๊บอึ๊บโอ้โหมันวางยากจังวะเนี่ยฮะ
ใช่ใช่เป็นแฟนเล็กนะครับ
คุณเต้เอาไหม
อ่ะได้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 
ช่วยกันวางดีกว่า ช่วยกันดีกว่า ก็ลืมไม่ช่วยเลยนี่
ปั๊บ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  เการัวๆไปเลย
ถ้าน้องๆคนไหนเนี่ยอยากมาอยู่บ้านพี่เต้นะครับอยากแบบเข้ามาต่อเติมบ้านแต่งบ้านได้นะเข้าเซิร์ฟมาเล่นกันเยอะๆเลยนะถ้าเกิดเห็นแบบเห็นเล่นในเซิร์ฟอยู่อย่างเงี้ยอาจจะให้มาช่วยได้นะใช่ไหมคุณเต้
ใช่แล้วครับ ใช่เลย
แบบให้เข้าบ้านมาเลยอะไรเงี้ยถ้าเข้ามาเล่นกันนะครับให้ช่วยกันได้
ใช่แล้วครับ
แล้วส่วนฝั่งนี้เอาเป็นอะไรดีคุณเต้
อ่า
ลูกกรงไหมแบบเหมือนประตูอัตโนมัติอะครับ
ได้นะได้นะ
ลูกกรงเหล็กเนี่ย
โอ้สวยขึ้นเยอะเลยนะครับ
ผมว่ามันจะอาจจะเหมือนประตูอัตโนมัติแล้วก็ข้างล่างเดี๋ยว เอา sea lantern ใส่ไอ อันเนี้ยเดี๋ยวผมฝากคุณเต้เปลี่ยนดีกว่า
ข้างล่างตรงนี้แหละครับ
ไอคุณเต้เนี่ย นี่ไอบล็อก
ข้างล่างตรงนี้ใช่ปะ
เรื่องแสงใช่ครับใช่ครับนี่คุณเต้เอานี่เลย
โอเค
บล็อกเรื่องแสง
วางรัวๆปับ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 เอ๊ะ ประมาณนี้
น่าจะดูดีขึ้นนะลงรถ
ใช่แล้ว อ่า
โอ้โหวางยาก เสร็จสมบูรณ์แล้วคุณเต้นิดเดียวลงรถอันใหม่
โอ้สวยสวย ประตูเปิดปิดนะครับไม่โหดมากๆเลย
ต้องไปแต่งลงรถ ตัวอัตโนมัติ นี่
แล้วก็ต้องมีปุ่มด้วยไหมมีปุ่มด้วยอะ
ได้ เอาแบบสั่นด้วยไหมคุณเต้มีปุ่มแล้วสั่นด้วยไหม
ฮะ ยังไงล่ะ
เอาไม่เข้าใจไม่เข้าใจ
เข้าใจ เออ
อ่ะ โอเค นี่เปลี่ยนปุ่มไม้ดีกว่านี่น่าจะมองง่ายโอเคครับ
เนี่ยสวยสวยงาม
ประมาณนี้เฮ้ยหรือเปลี่ยนเสาไปเลยตรงเนี้ยเดี๋ยวนึงนะผมขอเปลี่ยนบล็อก ไอ้ท่อนเนี้ย
อ๋อได้ได้ได้อ๋อสวยสวยสวย
นี่ น่าจะมองเห็นนี่กดแบบประตูอัตโนมัติ
เนี่ยสวยงามครับ
แล้วรถเข้าไปจอด นี่รถขนแตงโมของเรา
ใช่แล้ว
<laughs> โคตรเทพโอเคฮะ
นะก็วันนี้เราก็มาเพิ่มเติมเท่านี้นะครับผมนะ
ไปฮะใครอยากให้เพิ่มเติมอะไรอีกนะ
ก็เดี๋ยวรอดูนะครับ คอมเมนต์มาได้นะครับ
ใช่คอมเมนต์มาได้เลยแล้วเดี๋ยววันไหนเดี๋ยวผมมาผมช่วยพี่เต้สร้างโอเคไหมผมช่วยคุณเต้สร้างนะฮะ
ใช่เลย
ได้ถ้าใครอยากให้ช่วยสร้างอยากให้ช่วยสร้างอะไรอย่างเงี้ยคอมเมนต์มาเลยฮะเดี๋ยวอ่านทุกคอมเมนต์เลย
ได้เลยครับ
นะครับ
นะเดี๋ยวคลิปหน้าผมนึกออกแล้วแหละว่าเราจะมาต่ออะไรมันเหลือที่โล่งๆตรงนี้หนึ่งที่ครับคุณสินครับ
โอเคครับผม โหมีตัวมีแบบ
นี่ก็คือตรงนี้เองนะ
spoil นะใบ้คำใบ้อะไรไหมคุณเต้
มันบินได้อะครับไม่ spoil เลย
มันบินได้ ต้องเป็นนกใช่ไหมครับ
ฮะ
ต้องเป็นนกใช่ไหม
เอ้ยไม่ใช่
อ๋อไม่ใช่นกเหรอ <laughs> โอเคงั้นเดี๋ยวครั้งหน้าผมมารอดูฮะ
ได้เลยครับนะ
ได้ โอเคฮะ
โอเคเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม